ปัญหาไฟรั่วลงโครงนะไฟรั่วลง condensing ตัวนี้นะครับจัดการแก้ไข
ยังไม่ต้องตัดดีกว่า
เดินสายใหม่นะขึ้นฝ้าเพดาน จะขึ้นฝ้าใหม่เจาะรูไว้เรียบร้อยแล้วทางด้านนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกัน
ยังไม่ต้องตัดแล้วพี่แจ๊ค
สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะวันนี้มา แนะนำ บ้านเก่ากับแอร์เก่านะฮะมีปัญหาไฟรั่วนะครับ
น้ำเงินกับสีดำมานะ
ไฟรั่วลงโครงที่ condensing ด้านหลังนะครับ แต่เราลองเช็คดูว่าระหว่างทางเนี่ย ไฟรั่ว ช็อตไปกับท่อน้ำยาหรือเปล่า นี่ก็เดินท่อเดินสายไฟมาหาคอยล์ร้อนใหม่เลยครับ กัน แก้ไขไฟรั่ว โอเค เรียบร้อยหอยเสียบ เรียบร้อยครับไฟไม่ช็อตหลบโครงเรียบร้อย ปิดงาน ด้านนอกก็เรียบร้อยเดินสายเดี๋ยวแว็กเติมน้ำยา ล้างเช็คความเย็น เรียบร้อย เย็นชุ่มฉ่ำหัวใจครับเรียบร้อยครับแก้งาน สายไฟไฟรั่วลง condensing